กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Yee khung Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้เราวิ่งในเกม Minecraft เหมาะยุคกลางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านใหม่ผมกะว่าจะอัปเดตบ้านให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยไม่ใช่ว่าเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ยังไงก็ ในคลิปนี้ก็จะมีการเดินทาง อะไรมากมายว่าผมกะว่าจะไป หาที่ใหม่ดีกว่าเพราะว่าแถวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะได้เจอกับพวกสัตว์พวกวัวอะไรพวกนี้เลยแบบ มันหายากว่าที่นี่มันขาดแคลนอาหารเนาะ โอเคงั้นไปนอนก่อนดีกว่าจะได้เช้าแล้วเราก็จะได้ออกเดินทางกัน โอเคหลังจากที่ผมได้นอนพักมา เมื่อกี้ก็ ผมเตรียมตัวออกเดินทางนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่ไปเปิดแมปไปหาที่ที่แบบสมบูรณ์มีสัตว์อะไรพวกนี้ แบบที่ที่ปกติอ่ะตรงนี้มันไม่ปกติมีสัตว์ที่แบบดูสิวัวนั่นน่ะ มันไม่ดรอปเนื้อผมว่าดันมาเจอไอ้หมู่บ้านไอ้นี่ไม่ใช่หมู่บ้านดิมันคือบ้านร้างอ่ะ มันมีพวกอะไรไม่รู้ <laughs> ยิงผม โอเค ผมก็เลยยำใจต้องต่อสู้นะ โอเคผมก็ได้จัดการพวกมันจนหมดนะ <laughs> ก็ลำบากหน่อยมันมีเยอะโอเค นั้นผมก็ได้ออกเดินทางกันต่อ จนผมได้มาเจอ กับปราสาท <laughs> สิ่งที่ผมตามหาอยู่ก็คือปราสาทแล้วก็เจอโครงกระดูกมังกร ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพื่อจะให้ได้โครงกระดูกผมเลย เอาเคียวมาตีมันตีไม่ได้ <laughs> สรุปคือมันต้องคลิกขวา ในการจะเอากระดูกมันอะ ไอ้ผมก็ไม่รู้ซะด้วยสิทีนี้ก็ลำบากเลย จากนั้นผมก็ได้กะว่าจะเข้า ในปราสาทดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ผมก็ดันมาเจอไอ้ตัวที่ผมไม่อยากเจอซะได้ มันคือเขาเรียกว่าตัวอะไรวะยักษ์ตาเดียวอะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ ผมเลยเออไม่ค่อยกล้าที่จะไปเท่าไหร่ผมเลยกลับมา บุกเข้าปราสาทก่อนดีกว่า เออ ผมได้เข้าสำรวจปราสาทที่มีแค่ครึ่งเดียว ปราสาทนี้มันโดนอะไรไม่รู้มันก็อาจจะโดนยักษ์หวด ยักษ์โจมตีก็ได้ ก็มีแค่ไอ้พวก อัศวินไม่กี่ตัวผมเลย สามารถสำรวจได้สบายนะครับผม สิ่งที่ผมอยากเจอก็คือไอ้ปราสาทที่แบบเป็นหลังใหญ่เลยอะมีอัศวินแบบ เยอะๆเลยอะผมจะได้ต่อสู้ได้มันกว่านี้ แต่นี่ดูสิมันมีแค่ครึ่งเดียวอะเออแต่อย่างน้อยมันก็ได้สมบัติอะเนาะ <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะจัดการอัศวินตัวนี้ได้ง่ายๆแต่ผมก็ยังมีตัวปัญหาที่ <laughs> แบบ จะเลี่ยงก็รู้สึกว่ามันทำไม่ได้อะนั่นคือไอ้เจ้ายักษ์ตัวเมื่อกี้ยักษ์ตาเดียวอะ ผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะลงไปอะนี่ก็มืดซะด้วยสิเวลากลางคืนก็จะมีตัวอะไรแปลกๆบ้างไม่รู้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจโดดลงไป ตอนนั้นเนี่ยผมคิดอะไรก็ไม่รู้ ผมแค่อยากจะแบบ ทดลองสู้กับไอ้ยักษ์ตัวนี้ <laughs> ผมได้คิดแผนว่าเออ มันมีช่องทางที่ผมได้ขุดเอาไว้เมื่อกี้ ที่จะเข้าปราสาท ถ้าเราลงไปทางนั้นน่ะมันจะจับเราไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับไอ้ยักษ์ตัวนี้นี่ มันสามารถฆ่าเราด้วยการกัดแค่ครั้งเดียว ฟังไม่ผิดมันกัดแค่ครั้งเดียวเราถึงกับตายเลยครับ มันจะจับเราและเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คือมันไม่มีทางหนีเลยอะกับเจ้าตัวนี้ ถ้าเราไม่สู้กับธนูคือเราไม่สามารถชนะมันได้เลยนะ ไม่สามารถเข้าประชิดมันได้เลยนะ ขนาดผมใส่ชุดเกราะที่แบบ หนาขนาดนี้มันก็ยังโดนอ่ะ แต่ผมดันไปสู้กับมันไม่รู้ว่า กล้าหรือบ้าบิน พอมาคิดดูอีกทีสิ่งที่ผมในอดีตทำนั้น มันดูโง่มากเลยนะ มันโง่ยังไงอะเหรองั้นไปดูกัน นั่นแหละครับคือความโง่ของผม เฮ้ยก็ถือว่าดีนะที่ผมไม่ได้เล่น hardcore ไม่งั้นชิบหายแน่นอน <laughs> ผมได้มุ่งกลับไปที่ผมได้ตาย เพื่อผมนั้นจะได้เอาของเทพผม <laughs> ตายกลับมาเนาะ ที่ที่ผมไปมันก็ที่เดิมนั่นแหละผมว่า รู้สึกหวั่นๆกับไอ้ยักษ์อ๋อแล้วก็ไอ้กระดูกเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถกดคลิกซ้ายเพื่อให้มันพังได้ก็คือเราต้องกดคลิกขวา อย่าลืมเคยเล่นแล้วอย่าลืม โอเคผมได้ไปจะเอาของแต่ว่าดันเจอยักษ์ตัวเดิมมาไล่ฆ่าผม แต่ผมก็สามารถเอาชีวิตรอดจากมันได้ก็คือการเอ้ยผมกดผิด คือการ โดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ตามมาเว้ยแต่ว่ามันไม่ชอบการลงน้ำอะ ไม่รู้แต่ผมก็สามารถใช้วิธีนี้ในการหนีมันได้โอเคก็โอเค <laughs> ก็โอเคกว่า แล้วก็โดนกัดซะด้วยสิโคตรเจ็บเลย เลือดก็ไม่มี โอ้ย ในเกมนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ โอเคผมได้ของคืนมาเรียบร้อย โอเคผมได้ของคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนี้ผมก็กะว่าจะไปหาที่ดีๆสักหน่อยแต่ก็ดันมาเจอไอ้ตัวนี้มาไล่ตามอีกโอ้ <laughs> คือตอนแรกผมจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันมีความสามารถอะไรแต่ผมก็ดันไปเจอ อ่า ไอ้หัวหน้าไอ้กลุ่มพวกเผ่าอะไรไม่รู้ที่ใส่หน้ากากอะ ทำไมรู้สึกว่าผมดวงซวยยังวะ โดนไล่ตามแล้วก็แบบอือหือ จากไอ้ไก่อะไรวะไก่งูอะไม่รู้แต่มันมีพิษซะด้วยสิมันหัวชิบหายเลย เออ รู้สึกว่าชีวิตมัน รันทดเกินไปไหม <laughs> โอเคสุดท้ายผมก็ได้รอดจากมันไปอ่ะเนาะ <laughs> โอ้ เกือบไม่รอดอ่ะ
แต่ผมก็ดันโดนมันไล่อีกทีหนึ่งโอ้โหทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอะไม่รู้จะทำไงดีอะผมเลยตัดสินใจที่จะกินแอปเปิลทองแล้วไปสู้กับมัน แต่สิ่งที่ผม ที่ทำลงไปก็คือ มัน ยังไงเดีย ไม่ได้ส่งผลดีให้ผมเลย <laughs> ถึงจะกินแอปเปิลทองเข้าไปมันก็ ไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้เพราะว่า <laughs> ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยมึนมากคือแบบตาลายมากผมรู้สึกโอ้ยจะอ้วก <laughs> อือหือ ผมเลยได้ตัดสินใจที่แบบ หนีไปดีกว่าไม่เอาละ ไม่งั้นตายแน่ผมตายแน่ แล้วผมก็ได้เดินหนีเข้าไปในป่า สิ่งที่ผมทำลงไปทั้งหมดก็คือมัน จะบอกว่ายังไงเดียว คือตัวเองดวงซวยไหมอะ ผมก็ไปเจออีกกับพวกวิญญาณอ่ะแล้วก็ ดูดิ มัน <laughs> โคตรน่ากลัวเลยอ่ะแล้วไอ้เจ้าพวกวิญญาณอ่ะผมเท่าที่ผมจำได้นะมันจะขโมยวิญญาณเราไปใช่ไหมถ้าเราไม่ตามไปเก็บอ่ะ เราจะตายไม่ว่าจะใส่ชุดเกราะหนาขนาดไหนก็คือไม่รอดนะฮะ <laughs> ผมก็ได้รีบหาทางออกจากป่าแห่งนี้เลยเพราะว่าไม่กล้าที่จะอยู่ต่อละ <laughs> มันน่ากลัวจะตาย <laughs> แล้วผมก็ได้มุ่งหน้าตรงไปหาที่ที่ผมอยากจะไปมากที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะดิ นั่นแหละครับ เท่าที่ทุกคนได้เห็นก็คือผมเจอแต่ไอตัวพวกนี้ <laughs> เจอแล้วเจออีกอ่ะ ไอยักษ์ก็คือแบบโอ้โหหลายตัวเลยที่ผมเจอน่ากลัวโอ้โคตรเหนื่อยเลยกับการเล่นซีรีส์นี้ แต่ผมก็ไม่ท้อพยายามเล่นให้จบอ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ที่ทำเลดีๆแล้ว ไม่รู้ว่าดีกับท่านผู้ชมไหม แต่สำหรับผมก็คือแบบ ก็ดีละ มันก็ไม่ได้แย่อะ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำแบบ บ้านติดภูเขาอะไรอย่างงี้ แล้วก็ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่า บ้านที่ผมจะสร้างก็คือมันเรียบง่ายมาก <laughs> แต่อย่างน้อยก็คืออยากให้มาดูอะ ถ้าใครชอบก็ สามารถไปทำต่อได้เนาะ เดี๋ยวไปสร้างบ้านกันเลย Let's go <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจผมเนาะว่าผมเป็นคนที่แบบสร้างบ้านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ถ้ารู้สึกขัดใจยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมสร้างบ้านไม่เป็น <laughs> ผมก็พยายามเต็มที่ในการที่แบบจะสร้างบ้านเพราะว่าผมก็อยากให้มันน่าอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้ามันน่าอยู่ผมก็รู้สึกแบบมีฮึดในการเล่นนะ แล้วก็ที่ผมตัดสินใจสร้างบ้านบนภูเขาแบบนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าไอ้ด้านล่างนั้นคุณก็รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างใช่ไหม ผมก็โดนไล่มาเยอะ ผมก็เลยคิดว่าสร้างบนภูเขามันจะดีกว่า มันจะได้ไม่มีตัวอะไรมาก่อกวนเราไง นี่แหละที่ผมคิด แต่อนาคตจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เลย แต่สร้างบ้านไว้ก่อนให้มีที่อยู่ อย่างน้อยก็รู้สึกปลอดภัยอ่ะ <laughs> หลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนในการวางปูพื้นนะฮะ วางบล็อกไม้ ผมก็ต้องขุดบล็อกหินออกไปก่อน แต่สิ่งที่ผมเจอปัญหานั่นก็คือ ผมขาดไม้ <laughs> ผมเลยหลังจากนี้ผมเลยได้ทำการไปตัดไม้บนภูเขา แต่ผมจะบอกว่า ไม้ที่ผมอยู่ที่ผม เจอเนี่ย มันแคระเป็นไม้แคระเลยอะแบบ ดูดิ <laughs> แค่บล็อกเดียวอะ ไม้อะไรอะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันคือบั๊กเหรอ <laughs> โอเค จากนั้นผมก็ได้ทำการปูพื้นบ้านให้เสร็จสรรพเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันดูเป็นลางอยู่วะแบบนี่คือตัวแล้วก็ อันนั้นคือหัว คือเราจะตายใช่ไหม ไม่ดิเราตายไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> โดนยักษ์แดก <laughs> โอ้โห ต่อไปก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม <laughs> ก็คือการวางกำแพงไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรผนัง อันนี้ผมใส่เกิน ก็กลับไปใส่ดินใหม่ ไว้ได้วางผนังให้เสร็จสรรพเรียบร้อยผมได้บ้านที่แบบน่าอยู่แล้ว <laughs> โอเค บ้านเราใกล้จะเสร็จแล้ว ต่อไปก็ น่าจะมีกระจกอยู่นะ ทำให้มันแบนเฮ้ย ไม่ดิ ทำประตูได้นี่หว่า ให้มันแบนโอเค ผมอยากลองดูกับ ประตูกระจกอะว่ามันจะเข้ากันไหม <laughs> โอเค มันสวยนะ ทำกระจกแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ไปเรียบร้อย แล้วก็ประตู ด้านไหน โอเค มันดูแปลกๆอ่ะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอ้ย เปลืองเลย เปลืองกระจกอ่ะ เจอ อ่ะ สร้างประตูใหม่ดีกว่า ประตูไม้เนี่ยดีสุดละ เอาไม้แบบอื่นดีกว่า ไม้เดิมๆก็น่าเบื่อไป นี่ไง โอเค เก็บของ จัดไป นี่แหละบ้านเรากำลังใกล้จะเสร็จละโอเคเดี๋ยวค่อยสร้างกันใหม่ดีกว่าว่า มันคิดไม่ออกแล้วอะ <laughs> ก็อาจจะทำแบบเป็นบ้านสองชั้นอะไรอย่างนี้ บ้านสองชั้นอะ ตรงนี้ทุบวางกระจกดีกว่าว่ามันจะได้แบบสว่าง ไม่รู้ดิมันช่วยไหมไม่รู้ แล้วก็ น่าจะช่วยแหละ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนี่บ้านเรา โอเคต่อไปก็คือการทำ บันไดลงดีกว่าว่าการที่เราจะขึ้นบ้านอ่ะมันต้องปีนต้องโดดมันลำบากเนาะ ไปสร้างแบบ เป็นบันไดขึ้นมาน่าจะดีกว่าโอเคไปสร้างบันไดต่อ โอเคหลังจากที่ผมสร้างบันไดเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้มา สร้างผนังต่อเลย ทำให้เสร็จผมก็ได้มีบ้านอยู่กับเขาสักที <laughs> โอเค ได้ยินเสียงพี่บี้มาจากไหนว่า เออนี่ไง พี่บี้ โอเค เดี๋ยวไปนอนแป๊บหนึ่ง มันมืดแล้วด้วย ไม่กล้าได้ยินเสียงกลัวว่าจะมีตัวอะไรมา โอเค ไหน เอาไปกิน เอาเคียวไปกินซะ โอเค อย่างนั้นเราก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย <laughs> ก็มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ซอมบี้ คริปเปอร์ โอเค ในป่าน่าจะมีตัวอันตรายอยู่นะ แต่ช่างเถอะ โอเค แล้วของล่ะ จะแยกยังไงอ่ะ ก็คือต้องมีกระเป๋าก่อนอ่ะ เดี๋ยวสร้าง แยกไว้แล้วกัน เอาของ ตรงนู้นก็เก็บไว้ตรงนู้น เพราะว่า เผื่อเวลาเราไปเราจะได้มีของใช้ไง โอเค ตามนั้นเลย <laughs> เอาละครับ เป็นไงกันบ้างกับคลิปในวันนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม <laughs> เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้า Bye see you again.